ต้องพูดชัดเจนเลยว่าเหตุการณ์ยังไม่ถือว่าสิ้นสุดหรือว่าลดน้อยถอยลงแต่ประการใด
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์เดิมที่ยังขึ้นและลงอยู่
ครับ
นะครับยังมีการยั่วยุทั้งประชาชนและรัฐบาลและรวมทั้งทหารที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับทางกัมพูชาเองนั้นใช้ทุกกลเม็ดเด็ดพรายในการที่จะทำให้ประเทศไทยเกิดความว้าวุ่นใจหรือเกิดความโกรธแค้นอย่างล่าสุดที่รายการได้นำมาตรงหัวนี้อันนั้นคือบริบทที่เป็นอยู่
ครับ ครับ
บริบทที่สองก็คือบริบทในระดับสากล
ครับ
กัมพูชาเริ่มเป็นผู้ร้ายมากขึ้นอย่างชัดเจนขึ้น ไม่มีใครที่จะยืนข้างกัมพูชาอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นความพยายามกัมพูชาที่ต้องการจะเหตุการณ์แบบนี้นำไปสู่การหมดขันติธรรมของฝ่ายไทย
ครับ
ใช้การโจมตีขนาดใหญ่เพื่อจะเปลี่ยนผู้ร้ายผู้ดีเนี่ย
อืม
น่าจะไม่เกิด
อืม
นะครับเพราะประเทศไทยรู้แล้วว่ากัมพูชากำลังพยายามทำอะไร
ครับ
แล้วโลกกำลังค่อนมาทางประเทศไทยมากขึ้นเพียงแต่ว่าประเทศไทยจะต้องมีขีดในการบอกว่าเราจะยอมให้เหตุการณ์แบบนี้ดำเนินไปนานเท่าไหร่
อืม
เพราะผมคิดว่าความคับข้องใจจริงๆของพี่น้องประชาชนชาวไทยคือยังไม่เห็นภาพใหญ่
ครับ
ว่ามันจะลงเอยยังไง
อืม
เพราะถ้าภาพเล็กมันก็กวนใจไปเรื่อยเป็นรายวัน
ครับ
อันที่สองก็คือว่า เราใช้วิธีการที่ต้องเรียกว่ามียุทธศาสตร์มากขึ้นเช่นยกตัวอย่างว่าขณะนี้ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งคือเรื่องของทุ่นระเบิด คือ landmines ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมายโดยสนธิสัญญาหรือว่าความตกลงเกินอนุสัญญาดีกว่า
ครับ ครับออโตวา
ออตตาวา ซึ่งญี่ปุ่นเป็นประธาน
ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อคืนนี้เองผมมีโอกาสได้พบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ของสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยขออนุญาตไม่เอ่ยนามตอนนี้นะครับเพราะว่า
ครับ ได้ครับ
ต้องมีการลงนามในข้อตกลงต่อไปแต่ว่าโดยหลักการและเห็นชอบด้วยกันว่าญี่ปุ่นนั้นจะเสนอตัว เข้ามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องทุ่นระเบิด
คือเรื่องของการเก็บกู้
เขาเนี่ยเป็นทั้งประธานอนุสัญญาออตตาวาซึ่งเกี่ยวเรื่องทุ่นระเบิดโดยตรงซึ่งเปลี่ยนจากอาวุธยุทโธปกรณ์
อืม
มาเป็นอุปกรณ์ในการก่อการร้าย
ครับ
สำคัญมากเลยเปลี่ยนหลักการเลย
ครับ
เรียกว่ายกมาตั้งเป็นผู้ก่อการร้ายละ
อืม
ไม่ได้เป็นสงครามสมัยก่อน หรือเหมือนกับที่หลายท่านรู้สึกอาจารย์ดร.วุฒิพงศ์บอกผมก่อนเข้ารายการ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่อื่นเขาก็ประกาศชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอามาใช้กับเป้าหมายพลเรือนซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าเองดีกว่า
อืม ครับ
ประเด็นก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทั้งหนึ่ง ประธานออตตาวา
ครับ
สองมีความเชี่ยวชาญในการเก็บกู้กับระเบิด
อืม
นะครับที่เราเรียกว่าทุ่นระเบิดเดี๋ยวนี้
ครับ
แล้วสามก็คือว่าญี่ปุ่นมีฐานะที่ดีในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
โดยเฉพาะระหว่างจีนกับสหรัฐ
ครับ
และ EU ญี่ปุ่นนี่มีสถานะที่เรียกว่าพิเศษกว่าคนอื่นเพราะมีเรียกว่า high profile ในการรับงานระหว่างประเทศโดยเฉพาะในกรอบสหประชาชาติเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเป็น
ครับ
perfect เลยเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์เลยที่จะเข้ามาตอนนี้
อืม ครับ
เขาไปที่พนมเปญทั้งนั้นก็ยอมรับแล้วให้ญี่ปุ่นเกี่ยวข้องทั้งนี้เราก็จะตกลงภายในวันสองวันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเล่าภาพรวมเพื่อจะบอกว่าขณะนี้มันมีความ เปลี่ยนแปลงในเชิงกรอบของปัญหา และเรากำลังเข้าใกล้เป้าหมายที่เราต้องการมากขึ้นนั่นคืออะไรเรายืนอยู่บนหลักของ
ครับ
bilateral
อืม
ทวิภาคีเราจะไม่ขยายสงครามให้ลุกลาม ใครจะเข้ามาก็ตามก็เข้ามาช่วย ไม่ใช่เข้ามาเป็นภาคีเพิ่มเติม
ครับ
แม้กระทั่งจีนกับสหรัฐก็มาแค่สังเกตการณ์
ครับ
ญี่ปุ่นอาจจะมาในฐานะผู้ช่วยเหลือ ที่เป็นลักษณะ specialist มีความชำนาญเฉพาะทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนในขั้นแรกนี้ก่อนผมอยากฟังอาจารย์ดร.วุฒิพงษ์ท่านสวเราด้วยว่าท่านคิดยังไงก็คือ
ครับ
ขณะนี้เราอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นอาจจะสวนทางกับความรู้สึกหน่อยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ยั่วกันเป็นรายวัน
ครับ
ซึ่งเขาทำด้วยความตั้งอกตั้งใจแต่ขอยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ความรำคาญใจทั้งหลายเนี่ยเหมือนยุงมาตอมเนี่ยหรือแมลงวันมาตอมเนี่ยมันจะถูกรวมเข้าไปเป็น ด้านเสียงกัมพูชา
ครับ
และกลายเป็นด้านได้เปรียบของเราในอนาคต
ครับ
ครับผมเชิญ
คือในฐานะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมก็ขอบคุณคุณจักรภพนะที่ได้อ้างอิงนะครับจริงๆแล้วในประเทศทั้งหลายในโลกที่เขามีสนามทุ่นระเบิดเขาจะมีการประกาศ
ครับ
เขาจะไม่ให้ประชาชนหรือคนไม่รู้อีหนุ่ยเหน่เข้าไปเดินบอกว่าตรงนี้มีสนามทุ่นระเบิดเขานะขณะที่กัมพูชาไปวางเรื่อยเปื่อยสเปสปะตัวเองยังจำไม่ได้ว่าตัวเองวางไว้ตรงไหน
เพราะตัวเองเขาก็โดนไปเหมือนกันเขาคลานตัวเขาก็โดนอยู่ครับผม
ก็โดนเหมือนกัน ครับก็คือปัญหาของเขาเนี่ยคือเขา ผมว่าเขาลงทุนเรื่องทุ่นระเบิดไอ้แลนด์ไมน์ตัวใหม่เนี่ย เป็นหลายหมื่นลูกอ่ะจนกระทั่งทหารไทยเดินไปเดินมาบางทีตรงนี้เคยเดินมาแล้วด้วยไม่โดนอีกวันหนึ่งมันแอบมาวางใหม่ เราก็ไปเดินทางเก่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะวางกับระเบิดชุดใหม่มาทุ่นระเบิดใหม่มาเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งเราก็เลยคิดว่าแม้กระทั่งวันนี้นะครับในเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยนะครับถ้าใครเคยดูหนัง Crash Landing on You เนี่ยเขาจะมีชัดเรื่องทุ่นระเบิดประกาศเลยตรงนี้เป็นทุ่นระเบิดนะ
ครับ
คุณอย่าเดินสเปะสปะเข้าไปคุณโดนเนี่ยคุณตายฟรีแค่นั้น
ครับ
แล้วเขาประกาศชัดเจนว่าบริเวณไหนถึงไหนนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ปกติ
นี่คือมาตรฐานระหว่างประเทศ
ครับ
ถูกต้อง
ซึ่งกัมพูชาทำนอกกรอบนี้หมดใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับแล้วก็อันที่สองนะครับผมสนับสนุนแนวคิดของคุณจักรภพว่าญี่ปุ่น
ครับ
สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเคยทำสงครามมาแล้วด้วยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะสงครามกับสหรัฐแล้วเขาก็รู้ว่าสงครามไม่ได้ช่วยทำให้อะไรมันดีขึ้นนะฮะสงครามระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย
ครับ
จริงๆควรจะเลิกไปได้หมดแล้วล่ะควรจะไม่มีหรอกควรจะเป็นเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าได้แล้วเราประเทศเราก็ยกหนีไม่ได้นะครับเราก็ต้องอยู่ติดกันอย่างเงี้ยดังนั้นในการมีข้อตกลง MOU 4344 เนี่ยทำมาตั้ง20 กว่าปีแล้วนะครับ MOU 43 นี่เป็นนี่ปีอะไรแล้ว นะ
ใช่
ใช่ไหม
68
68มันกี่ปีแล้ว30 กว่าปี
ครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยทำไมเราถึงไม่บรรลุความสำเร็จเพราะจริงมันมีประวัติศาสตร์ของมันนะครับ MOU 43 เองตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนแต่ก่อนหน้ารัฐบาลชวนนั้นนะก็คือรัฐบาลของท่าน อะไรท่านชาติชายซึ่งเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าก็เลยต้องตกลงเจรจาเรื่องเขตแดนให้เรียบร้อย
ครับ
นะปักปันกันให้เรียบร้อยแล้วก็มีแนวทางต่างๆให้ชัดเจนซึ่งอันนี้ทำไว้ได้ดีแล้วเพราะฉะนั้นการทำเนี่ยเราก็ควรจะมีการทำในรายละเอียดให้มากขึ้นเพราะข้อตกลงหรือ MOU เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนข้อตกลงว่าเอ้ยเราจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้แล้วแต่เราจะมี ระหว่างภูมิภาคนะฮะหรือเรียกว่า J อะไร JBC ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
หรือระดับประเทศ
ครับ
ก็คุยกันให้เรียบร้อยแล้วปักปันกันให้เสร็จสรรพแล้วมีข้อตกลงอะไรในนี้เช่นจะหยุดยิงจะไม่ทำร้ายต่อกันและกัน
ครับ
จะ ตกลงสันปันน้ำกันที่ตรงไหนจะให้มาการสำรวจนะครับแผนที่จะละเอียดแค่ไหนก็ตามสมัยแรกๆอาจจะ1 ต่อ 20,000 1 ต่ออะไรก็แล้วแต่
1 ต่อ 200,000ตอนนั้นที่ใช้
1 ต่อ 200,000 ใช่ 200,000
ใช่ไหมครับผม
มันหยาบมากเกินไปให้มันเหลือ1
ครับ
ต่อ 50,000 ซึ่งละเอียดมากขึ้นจริงๆจะให้ดี1
ครับ
ต่อ 4,000 ก็ได้ใช้รังวัดที่ดินได้เลยนะครับซึ่งถ้าได้1
อืม ครับ
ต่อ 4,000 เนี่ยจริงๆกรมแผนที่ทหารหรือกรมที่ดินเขามีสเกลนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วพร้อมที่จะดำเนินการ
อันนี้เรียนท่านนิดว่าอยู่ในการพิจารณาเช่นกันที่จะมาเป็นเรท
ถูกต้องครับ ใช่
ครับ
4,000 เพราะสุดท้ายอยากให้ไปจบตรงนั้น
ครับ
อืมฮะ
ใช่เรท 1 ต่อ 4,000 ดีที่สุดเลยแล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะต้องควรทำอะไรแล้วก็จริงๆการแก้ไขปัญหาระหว่างกันและกันเนี่ยต้องใช้สติปัญญาไม่ได้ใช้กำลังเข้าห้ามหันนะครับใช้กำลังเข้าห้ามหันเนี่ย
ครับ
แน่นอนเราก็ต้องสูญเสียเขาก็สูญเสียเขาอาจจะสูญเสียมากกว่าเราแต่ถามว่ามันสาดน้ำใส่กันเนี่ยมันก็สูญเสียทั้งคู่ดังนั้นการเจรจาก็ถูกต้องแล้วการทำข้อตกลงระหว่าง JBC GBC ทั้งหลายเนี่ยควรทำให้เรียบร้อยให้ border ของเราเนี่ยเป็นดินแดนแห่งสงบสันติไม่ต้องมีดินแดนแบบนี้อีกต่อไปครับ